เราก็เติมมะนาว ใส่พริกป่นลงไปนะคะ นี่ ใส่เยอะเผ็ดค่ะ แซ่บแล้วค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ ก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำเมนู ต้มซั่วไก่แซ่บ นะคะ ไปดูเครื่องปรุงวัตถุดิบในการใช้ในวันนี้นะคะ ก็หนึ่งก็จะมี ไก่นะคะ ไก่ก็จะเป็นช่วง น่องไก่ติดสะโพกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมี ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ ใบชะพู แล้วก็ใบหม่อนค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ แล้วก็หัวหอมตะไคร้ ข่า มะนาวค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีข้าวคั่วค่ะ นี่ ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ รสดีนะคะ เท่านี้เองค่ะเพื่อนๆค่ะ สำหรับวัตถุดิบในการใช้ในเมนูของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ว่าเราจะทำ หน้าตาออกมาเป็นอย่างไร รสชาติ จะอร่อยแซ่บแค่ไหน ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะ เราก็ต้มน้ำเอาไว้ใช่ไหมคะ น้ำนี่ก็เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไป นี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงนะคะ เราก็ใส่ลงไป นะคะ แล้วก็ใส่เกลือไป สักนิดนึงนะคะนี่ใส่รากผักชีลงไป ซุปที่เราต้มเครื่องสมุนไพรไว้ก็ เดือดเต็มที่เนาะ เราก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ เนื้อไก่ลงไป เราก็จะปล่อยให้น้ำซุป เดือดให้ไก่สุกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ปิดฝานะคะปิดฝาไว้ นี่ค่ะ เพื่อนเห็นไหมคะนี่ ใส่ ใบหม่อนกับใบชะพูลงไปเลยนะคะนี่ เราก็ จะพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ใส่ไป เราก็จะใส่ผงข้าวคั่วลงไปค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ใส่ผงข้าวคั่วลงไป ประมาณสักช้อนหนึ่งคุณครู เสร็จแล้วเราก็เติมมะนาว ลงไป แล้วก็ตามด้วยต้นหอม ผักชี นะคะ เสร็จแล้ว ปิดแก๊สแล้วค่ะเพื่อน แก๊สนะคะแล้วก็ตามด้วย พริกป่นค่ะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะนี่ ใส่เยอะเผ็ดค่ะ แซ่บแล้วค่ะ นะคะ อันนี้ก็ จะเป็นหน้าตา นี่ ต้มซั่วไก่แซ่บ ต้มซั่วไก่แซ่บ นี่คะหน้าตา แซ่บไหมคะ เพื่อน จะแซ่บไหม ถ้าอยากแซ่บก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อน เพื่อจะทำให้เรา มีพลังใจทำคลิปต่อไปและ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะเพื่อน
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.